เหลือเลดี้ลอตโต้แค่คนเดียว
ก็ดันเป็นพวก stalker ซะงั้น คุณไม่ได้เหมาะกับที่นี่ กลับบ้านไปเถอะ
ตอนแรกก็คิดว่าเธอไม่สนสนใจเท่าไรเด็กบ้าที่ไหนทำไมชอบมากวนใจวุ่นวายด้วยจังบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาทำหน้าตาอย่างนั้นอาจดูไม่ฟังแล้วยังจะโทรมากวนโมโหทุกวันจนเพิ่งจะรู้ตัว
ห้าหกเจ็ดแปด
ว่าเริ่มมองหาเวลาที่ไม่ได้เจอคิดถึงหนูขึ้น มา ใช่เลยโอ้
I save you สัมภาระ
เพื่อนก็บอกพี่เสียอาการหยุดยิ้มเพราะมัน
อุ้ย ไปเดทกันไหม
พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับอยากขอหาสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลาก็คิดถึงนี่นาคิดถึงหนูที่สุดจะหยุดตัวเองยังไงก็ไม่ไหว
คะ คืออะไรเหรอคะ ขอโทษด้วยนะคะ ที่ฉันรบกวน
พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูคืนนี้ยังไงก็นอนไม่หลับช่วยบอกรักสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลา
จะกินนี่ใช่ปะ
ขอบคุณนะ
อย่าให้ทรมานคิดถึงหนูทุกวัน
สู้ๆนะ
Oh baby
เริ่มต้นวันใหม่
special one หนูสำคัญ
ด้วยประโยคดีๆ
เอ้า
ที่สุด
ไปดิยังไม่ไปอีก
ยัง
ยังไม่ไป
ยังไม่รู้ตัวอีก
พี่คิดถึงโนไม่หยุดเลยแต่ว่าหนูก็ยังเพิ่งทำเป็นใช่ไอ้เรื่องที่มันไม่ดีทำสักทีก็ไม่เคยไอ้คนน่ารักและให้เป็นเธอได้ไหมและเธอคิดถึงพี่จะโทรได้ไหมก็มีแต่คนที่ทำให้คิดไปไกลแต่ก็ยังไม่เจอเลยคน
หลบหน่อย
ฉันได้ยินมาว่า
ที่บอกว่ารักพี่ด้วยหัวใจ
คุณก็มีสร้อยแบบนี้เหมือนกันเหรอ
แต่พี่ก็คิดไปไกลเลยเธอ โอ้ ก็ตอนเธอถามว่าเราจะ ได้เป็นแฟนกันไหม อีกแล้วที่หนูทำให้พี่หวั่นไหว
หล่อเกิน
พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับอยากขอหาสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลาก็คิดถึงนี่นาคิดถึงหนูที่สุด
ยินดีต้อนรับสู่ฐานทัพรัก เมเด ย์
ตอนเนี้ย
จะหยุดตัวเองยังไงก็ไม่ไหว
ขอแค่เมย์กับคุณ
พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูคืนนี้ยังไงก็นอนไม่หลับช่วยบอกรักสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลา
ปลอดภัยก็พอ
อย่าให้ทรมานคิดถึงหนูทุกวัน Oh baby you're my special one หนูสำคัญที่สุดเลย